ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าทำความดี ทำความดีเพื่อความดีไม่มีโลภ อย่าทำดีเพื่อกอบโกยบุญกุศล หากเข้าใจในความดีอันแยบยล ไม่ร้อนรนจนจุกอกงกในบุญ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ว่าการทำบุญนี้ห้ามหวังผลแห่งบุญ เพราะถ้าเราได้ทำความดีทำบุญกุศลแล้ว เราเกิดหวังในผลแห่งบุญเห็นผลแห่งความดีนั้น จิตใจของเราก็จะเกิดกิเลสตัณหาราคะขึ้นมาแล้ว อันนั้นก็แสดงว่าจิตใจของเราเกิดอัตตาตัวตนขึ้นมาแล้วไม่บริสุทธิ์เสียแล้ว และผลแห่งบุญผลแห่งความดีตรงนั้นมันก็จะเจือปนไปด้วยกิเลสตัณหาราคะขึ้นได้ นั่นมันจะมีประโยชน์อะไรกันล่ะอานิสงส์แห่งบุญแห่งความดีที่เราทำตรงนั้นมันก็ไม่บริสุทธิ์ด้วย หรือเพียงแค่เราทำความดีเพื่ออยากให้คนอื่นคนรอบข้างเขาชมว่าเราทำความดีเราเป็นคนดี จริงๆแล้วอันนั้นก็เปรียบได้ว่าเราทำเพื่อผลประโยชน์เช่นเดียวกันนะ เพราะไม่ว่าเราจะทำบุญเพื่อหวังผลอะไรก็ตาม ที่จะยังประโยชน์ให้กับตัวเรานั่นก็เรียกว่าเรากำลังทำบุญเพื่อหวังผลอยู่ดี นอกเสียจากเราจะทำความดีเพื่อความดีตรงนี้ต่างหาก ถึงจะเรียกได้ว่าการทำเป็นการทำดีที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริงได้ แค่เราทำความดีแล้วเรามีความสุขใจสบายใจแค่นั้นก็น่าจะเพียงพอแล้วนะสำหรับ อานิสงส์ที่จะได้รับในปัจจุบันนี้ใช่ไม่ใช่ และจะโลภมากอยากได้กันมากมายกันไปทำไม แต่ถ้าเราทำความดีเพื่อความดีนี่สิแน่นอนว่าอนาคตชีวิตของเราจะต้องได้รับผลแห่งความดีตรงนั้นแน่นอน เพราะเหตุแห่งกรรมนั้นยุติธรรมเสมอ ทำความดีเพื่อความดีมีคุณค่า อย่าโลภอยากมากอัตตาคุณค่าไม่เหลือ ถ้าคิดจะทำความดีเพื่อจุนเจือ อย่าหลงเหลือกิเลสตัณหาในจิตตน ต้องทำดีไม่หวังผลจนจิตว่าง จะสรรสร้างทางวิมุตติจนหลุดพ้น ทำความดีแต่ไม่มีอัตตาตัวตน นำพาตนจนพบจุดหลุดผูกพัน เพียงแต่ทำทุกภารกิจให้ดีก่อน เรื่องข้างหน้าไม่แน่นอนอย่าเพิ่งหวัง ทำความดีในตอนนี้ให้เต็มกำลัง เป็นทางออกของชีวิตอย่าคิดนาน การทำดีอย่ามีจิตคิดติดยึด สมควรฝึกใจให้แกร่งมีแรงต้าน หมั่นฝึกฝนจิตให้ชีวิตไม่ติดพัน ไม่มีกรรมในทางลบจบด้วยดี สร้างวิถีใหม่ให้ทางในทางบวก ให้ชีวิตเดินสะดวกในส่วนนี้ พาชีวิตเดินก้าวไปในทางดี การทำดีอย่าหวังผลจนจากจนใจ ทำดีได้ใจมีสุขหยุดได้แล้ว แค่มีแนวทางชีวิตได้ขีดได้ แม้ไม่สมดังที่คิดอย่าติดใจ ปล่อยทิ้งไปจะไม่ทุกข์หยุดได้ทัน เหลือเวลาทำความดีอีกไม่มาก ควรรักษาทุกโอกาสอย่าคาดหวัง อย่าประมาทรักษาสิทธิ์ขีดเส้นทาง ตั้งใจสร้างแต่กรรมดี ชาตินี้แล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกท่านเทอญเจริญพร